วาซาบิตอนบักไง อืม เพีย เบิ่งพี่น้องเลย เห็นบ่กล้องโฟกัสบ่ตุ้ม เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็สิบักนาวก่อนครับ บักนาวก่อนเนาะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยลืมพี่น้องไอ้ข้ามขั้นตอน ลืมควานมันออกก่อน โอ้หอยสดหลายพี่น้องเลย เพีย ควรแล้วควรแล้วเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เอาล้อมก่อนล้อมก่อนเนาะ อืม หวานครับพี่น้องหวานครับ โอ้ย สอดสุดยอดขนาดต่อมานะครับเนาะ ต่อมา ลอง ลองอีกสูตรหนึ่ง สูตรสองก็สิเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ สูตรสองก็มันก็สิใส่ ใส่ ให้หอมเจียวเนาะให้มันหอม ตอนตอนต่อมาผมจะใส่พริกเผานะครับเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับน้ำจิ้มซีฟู้ดขาดบ่ได้ เต็มที่ อืมหอมแต่ว่า มา อีกคำหนึ่งนะครับเนาะนี่ใส่โอ้ย่อยๆ ใส่พริกเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งแล้วมึงเนาะ อืม ป๊าบพี่น้องเลย เข้ากันครับ อืม คือวางไหนหมดเมียง ว่าได้ทำคำเดียวหมดเมียงครับ เอาวาซาบิครับวาซาบิ ลองมึงครับผมกับบ่แม่นคนกินวาซาบิปานนั้น วาซาบิเห็นบ่ เขียวๆตอนบักใหญ่ เอา วาซาบิซื้อได้พี่น้องวาซาบิกับ นี่เข้ากันบ่วาซาบิกับหอมเจียวเนาะ มันดูสิหอมส่ำใด มาเด้อมาเด้อพี่น้องเลย อืม พี่น้องเอ้ย อืมจุนเถอะพี่น้อง อืม โอ้ จังสิก็แซ่บพี่น้องแซ่บเบิดกันจังซี่ ใส่วาซาบิซื้อก็แซ่บ โอ้สุดยอดอีหลีสุดยอด สุดยอดแฮงสุดยอดแฮง มาสูตรต่อมาให้เนี่ยวาซาบิครับพี่น้อง วาซาบิ โอ้เข้ากันพี่น้องเอ้ยเข้ากันขนาด วาซาบิตอนบักใหญ่ ปลาก่อน หอมเจียวครับ ต้องมันขาดบ่ได้ผมว่า หอมเจียวนี่หอมขนาดพี่น้องเอ้ยกรอบพร้อม หวานเลยล่ะ ถ้าหอมก็ได้ วาซาบิเสร็จแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่พี่น้องเอ้ย มาให้พี่น้องเบิ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย น้องได้แล้วสูตรสี่ใส่วาซาบิพร้อมใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมใส่หอมเจียวพร้อมพี่น้อง มา สดพี่น้องเบิ่งเบิ่งด้วยเนี่ย เบิ่งแล้วเด้อ ชิมก่อนชิมก่อน อ๋อ อืม อืม ขึ้นดังคักแต่พี่น้องโอ้แซ่บแซ่บเข้ากันดีพี่น้อง ส่วนนี้เข้ากัน อืม โอ้ย นี่ใบจังไดคักไอ้ดิพี่น้องคักคักคัก เข้ากัน โอ้ได้แล้วพี่น้อง อยากจุแล้วก็คุ้มค่า แซ่บอีหลีตัวนี้ก็มีสดดีแต่พี่น้อง เอาใส่บักไงนี่แหละขวดใส่บักไงคือเก่าครับ ขวดใส่บักไงนี่แหละมันจังสาใจในการสด ซื้อมาใบล่างเลยเด้พี่น้องซื้อมาเนี่ยซึ่งก็บ่ฮู้ว่ามัน ต้องล้างบ่เนาะอย่าอย่ามันเสียรสชาติ โอ้ โอ้ติดมันติดเปลือก เอาให้หมดเสียดาย ต้องขอติดเปลือกพี่น้อง อืมไปแล้ว มาสูตรต่อมา ร่มทุกอย่างที่มีครับพี่น้อง พริกเผา พริกเผาเราก็ทำด้วย หอม หอมเจียวเพื่อก่อนพี่น้อง ต่อมากับวาซาบิพี่น้องเลย ครบสุด วาซาบิแล้วพี่น้อง มันกินซีฟู้ดครับ เนี่ย โอ้ยสูตรนี้ น้องเบิ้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 งโอ้ยย่อยย่อยย่อยแค่เบิ้งบ่ได้เนาะ เบิ้ง อืม น้องเอ้ย อืม อืมอย่างไร คัก คักอีหลี เอาสิพี่น้อง มันมี ผมก็ได้ยินมามีคนบอกว่า ถ้าเฮ็ดให้มันสุกจักหน่อยเนี่ย มันสิแซ่บคักขนาดนี้พี่น้องเดี๋ยวแต่ผมไปหาอุปกรณ์ก่อนถาแป๊บนึงนะ ไปหาอุปกรณ์กัน ของแท้ ตั้งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งนำ ลองดูเป็นยังไง ตะแกรงย่าง ลองเบิ่งลองเบิ่งสิเป็นแนวใดสิดีหรือสิบ่ดีย่างพอให้ ให้ปากมันอ้าซั่นว่า บ่ต้องสุกหลายซั่นก็จะว่าแซ่บขนาดซั่นว่าลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง มาเอาตั้งถ่ายจะเข้า เดี๋ยวเราจะของในของลูกดู หาก่อนหาก่อน เอานี่พี่น้อง ว่าเป็นพี่น้อง ประสบการณ์แรกคือกันอย่าให้คนตัวเขาได้ เราต้องลองเบิ่ง อ่าไปปากมันเลย โอ้ มันสิอ้าบ่ล่ะพี่น้อง โอ้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
โอ้ไฟไหม้ เดี๋ยวปุ๊บพี่น้องเลย เอาพอละทำนี่ละ พี่น้อง น้ำใหญ่ปอกปอก เอา ประสบการณ์ ถือว่าเป็นประสบการณ์ โอ้ ส่งส่งแกง่ายอยู่ครับส่ง ส่งเปาะออกอยู่นี่ พวกมึงไอมึงไอ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 เนี่ยว้า โอ้แกง่ายแกง่าย โอ้เบิ่ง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  เห็นบ่ เอ้ยกล่องบ่โฟกัสก็สิขอโทษขอไว้นะครับกล่องโทรศัพท์ ความละเอียดความเร็วก็สิบ่สู้กล้องถ่ายของมืออาชีพเขาเจ้าเนาะ ยังไงก็เป็นเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ จะได้มี อนาคตต่อไปเนาะ มาเห็นนี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ เอาลองเบิ่งเนาะ ใส่บักนาวเนาะ น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ บักนาวไปออกมานี่ปาดเพียงหน่อยไร มามาบ่ใส่หยัง กินจังซี่เบิ่งเนาะเป็นไง จะนำบักนาวนี่ พร้อมพร้อมพร้อม เอา บ่ลงพี่น้อง บ่ลงบ่ลงเอา หน่วยหนึ่งพี่น้อง คันใส่แต่บักนาวผมว่ากินสดนะครับกินดิบนะจ้าบจ้าบกว่าจ้าบกว่า โอ้แต่มันแกะง่าย แกะง่ายไปเป็นตอนจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยคักอีหลีว่ะตอนนี้แหม โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีน้ำ น้ำข้นข้างในตรงเหลงอยู่
น้ำข้นข้างในโป่งเหลงอยู่
โอ้ยน้ำย่อยน้ำย่อยเสียดายเสียดาย ย่างจักน้อยเพราะมันเกิดง่าย ใส่น้ำจิ้มเข้าไปครบสุดนี่เป็นไงพี่น้องเอ้ย วาซาบิบ่ใส่ดอกใส่ซ้ำนี่มันก่อน ซดน้ำพี่น้องซดน้ำ นี่นะ เพิ่นว่ากินน้ำหอย อืม ถ้าน้ำก็นัวพี่น้องเอ้ย เอาตอนนี้เนี่ย อืม บ่ลงพี่น้อง อืม อืม เต็มคำพี่น้องเต็มคำ เป็นไง ความรู้สึกส่วนตัวผมเนาะอันนี้บ่ได้ว่ากันนะครับ บางคนก็สิมักคือกันเนาะ ความคิดส่วนตัวผมผมว่า กินดิบเบิดกว่าจ้าบกว่าพี่น้องจ้าบกว่ากินดิบจ้าบจ้าบอีหลี